เอ่ออายุได้เจ็ดสิบหกเปิดมากี่ปีละปีหกสองหกอ่ะสามสิบแปดปีกะ
ทำไมถึงชื่อว่ามาม่าฟ้าธานีค่ะ
เมื่อก่อนขายอยู่นี่ก่อนอยู่หลังฟ้าธานีหลังโรงหนังฟ้าธานีเนาะอันนี้ย้ายมาได้ประมาณสักเกือบสามปีเหมือนกันเนาะพุ้นมันเช่าเปิ้นเอียกะแล้วเปิ้นก็ขายที่แล้วก็ย้ายมานี่ย้ายมาอยู่ที่บ้าน
ย้ายมา
เอาให้เปิ้นกำก็มีมาม่ามาม่าต้มยำและมาม่าหมูสับสองอย่างแค่นั้นเองหม้อครั้งแรกนี่มาม่าต้มแต่มาม่านี่มันก็หกบาทถ้าใส่นั้นใส่นี้ก็เพิ่มเข้าไปก็เป็นแปดบาทเป็นสิบบาทปัจจุบันมันก็มีอยู่ธรรมดาก็สี่สิบบาท
อืม อืม
พิเศษเครื่องก็สี่สิบห้าเส้นก็ห้าสิบทั้งเครื่องทั้งเส้นก็ห้าสิบห้ามาแล้วแต่คนสั่งเจ้ามีใส่มีปลาหมึกมีลูกชิ้นเนื้อมีลูกชิ้นหมูแล้วก็มีไข่แล้วก็มีหมู
จุดเด่นของร้านมาม่าฟ้าธานีเจ้า
มีอย่างอ่ะ
<laughs>
<laughs> มันก็อยู่ที่น้ำจิ้มของมันเองกันเนาะ
อืม
อยู่ในน้ำพริกของมันเนี่ยเมื่อก่อนก็ลุงทำเนาะ
อ๋อลุงทา
ลุงเสียไปก็เพื่อหลานทำเนี่ย
น่าทานค่ะ
ป้าก็บอกเขาเขาโตยถึงตีหนึ่งเกิงมาม่าฟ้าเจ้าเก่าย้ายไปอยู่สันติธรรมถนนสันติสุขก็ฝากเนาะว่าทุกคนน่ะถ้ามาเชียงใหม่หรือว่าที่ไหนก็เพิ่งมาชิมทุกคนมาชิมดูว่าอร่อยแค่ไหนมาม่าฟ้าธานี